ครับ
วันนี้วันนี้ทางหนองสองห้องนำโดยท่าน นายอำเภอท่านจารึกเหล่าประเสริฐนะคะได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตมีประชาชนมามากมาย ค่ะ ขออนุญาตเรียนถามท่านนายอำเภอว่าท่านมีวิธีหรือว่ามีเทคนิคยังไงคะทำให้ประชาชนได้ร่วมใจพร้อมใจกันมาบริจาคโลหิตกันได้มาก
เอ่อ ก่อนก่อนอื่น ต้อง บอกว่ามันมีอยู่สองสองส่วนนะฮะหนึ่งพี่น้องประชาชนผู้มาบริจาคโลหิตอันที่สองเนี่ยผู้นำ ครับ ตัว พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ย ต้องทำให้เขา เข้าใจ แล้วก็มีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมว่าการบริจาคโลหิตนั้นเนี่ยเป็นเรื่อง เสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ ก็คือ จังหวัดขอนแก่นเรานั้น เป็นศูนย์การรักษาพยาบาล มีโรงพยาบาลใหญ่ๆเช่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น นอกจากนั้นก็มีโรงพยาบาลเอกชนอีกตั้ง สองสาม แห่งนะ การ จำเป็นต้องใช้โลหิตเพื่อการรักษาผ่าตัดต่างๆเนี่ยใช้เยอะนะครับเพราะนั้น ตรงเนี้ยต้องทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนว่า เราแบกรับเพื่อนมนุษย์ ที่เข้ามารักษาที่ขอนแก่นเยอะนะครับ ก็เลยให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความเสียสละในการแบกรับตรงนี้ไว้นะครับ ประการต่อมา ก็คือผู้นำสำคัญนะครับ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตเนี่ย ต้อง มาแบกรับตรงนี้ช่วยกันครับผมให้เทคนิคผู้ใหญ่บ้าน ง่ายๆครับว่าการมาขอบริจาคการไปเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาบริจาคโลหิตนั้นไม่เหมือน ไปบอกพี่น้อง ไปรับผ้าห่มนะครับมันต่างกันก็หมายความว่า เราจะไปกาด ทางหอกระจายข่าวนั้นไม่เพียงพอ เราจะต้องไปเคาะประตูบ้านนะเดินไป เยี่ยมเขาตอนเย็น ไปพูดให้เขาเข้าใจว่า จังหวัดขอนแก่นนะมีความจำเป็นในการแบกรับ เรื่องโลหิตเนี่ยเพื่อเพื่อนมนุษย์เนี่ยอย่างไรบ้าง และ สำคัญ ไปทาบทามคนที่เราดูภายนอกด้านสรีระร่างกายแล้วนะว่าน่าจะบริจาคได้ ให้อยู่ในใจเราแล้วก็ เราเดินไปบอกเขา โดยเฉพาะการเตรียมร่างกายนั้นสำคัญ ต้อง ไปบอกคนที่จะบริจาคโลหิตนั้นให้เตรียมร่างกายให้พร้อมไม่ใช่ว่ามาถึงวันบริจาคแล้วไม่ผ่านคัดกรองไม่ได้การเตรียมร่างกายที่สำคัญก็คือหนึ่งนะครับ นอนให้อิ่มรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับไม่ดื่ม แอลกอฮอล์ นะครับ ไม่สูบบุหรี่นะครับท่านที่ เป็นไข้หวัดหรือทานยาเนี่ยก็ไม่ผ่านคัดกรอง ท่านที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะไม่ผ่านคัดกรอง นอนไม่อิ่มก็ไม่ผ่านคัดกรอง สิ่งเหล่านี้ครับเราต้องไปเตรียมร่างกายให้ ผู้จะมาบริจาคโลหิตให้พร้อม ผู้นำต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจ และที่สำคัญนะครับ คนที่มาบริจาคโลหิตกับเรานั้นนะครับ เมื่อมี อะไรที่จะช่วยเหลือในทางราชการต้องให้เขาลำดับต้นๆครับ เช่น มีผ้าห่มกันหนาวมาเนี่ย ก็ควรพิจารณาผู้บริจาคเพื่อส่วนรวมตรงนี้ให้อยู่ในลำดับต้นๆด้วยครับอันอันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กน้อย นอกจากนั้นเราก็มี เทคนิคเล็กๆน้อยประกอบก็คือการให้เกียรติ เกียรติบัตรหรือการแสดงความขอบคุณแก่ผู้บริจาคโลหิตเช่นเราก็ ถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นรูปถ่ายให้แก่ผู้บริจาคโลหิตทำเกียรติบัตรใบขนาดเล็กให้เขาอันนี้ก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากจากพวกเราครับ และที่สำคัญ การอำนวยความสะดวกในขณะบริจาคโลหิตก็จำเป็นนะครับ เราก็ให้น้องๆจากโรงเรียนอมตะวิทยานะครับเป็นกลุ่มจิตอาสามาจัดระบบคิว แล้วก็ด้านหน้าเราก็ได้รับความร่วมมือจาก น้องๆอบตเทศบาลนะมาจัดระบบ การกรอกข้อมูลเบื้องต้น อันนี้ก็ทำให้การไหลลื่นเนี่ย เป็นไปด้วยความ ราบรื่นนะครับไม่ไม่ติดขัดไม่นาน อันนี้ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือครับ
ครับ
นอกจากจะเห็นว่านอกจากจะมีทีมผู้นำที่เข้มแข็งมีผู้นำที่เข้มแข็งท่านในอำเภอ มีทีมงานทีมผู้นำที่เป็นทีมทำงานของท่านที่เข้มแข็งแล้วท่านยังมี เยาวชนที่ได้บ่มเพาะ ให้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมการบริจาคโลหิตก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สุดยอดเลยนะคะของท่านถึงบ้าน
ใช่ครับ
สุดยอด
ครับ
ครับ
ต้องต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับผู้ที่มาร่วมนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริจาคโลหิตก็ดีหรือผู้มีหน้าที่อำนวยความสะดวกก็ดี ทุกฝ่ายนะครับทำให้วันนี้มีพี่น้องมาล้นหลามเลยครับ เราทำบุญครั้งนี้ ถือว่า เป็นเป็นแชมป์ ของขอนแก่นนะครับในการยอดรวมผู้บริจาคโลหิตสูง สูงสุดนะครับ ครับ
ครั้งที่แล้วนี่เท่าไหร่ครับท่าน
เราเราอยากรักษาแชมป์ดีๆนี้ไว้ไม่อยากเอาแชมป์ทางลบมาเพราะนั้นเป็นความภูมิใจของพี่น้องหนองสองห้องร่วมกันครับ
ครับ ครั้งที่แล้วนี่เท่าไหร่ครับท่านท่านพอมีข้อมูลไหมครับ
ครั้งที่แล้ว ยอดผ่านคัดกรองห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนห้าร้อยหกสิบเจ็ดถุง
ครับ
มาจริงนะแปดร้อยกว่านะแต่ไม่ผ่านคัดกรอง
ครับ ครับ
ดื่มเหล้าระหว่างทาง
<laughs>
รอบรอบนี้ได้ความรู้กันเป็นอย่างดีน่าจะมากกว่า
ก็เลยอ่านกัน ครับ เราแจกเอกสารล่วงหน้าเลยฮะแจกเอกสารการเตรียมร่างกาย
ครับ
ให้ไปให้เป็นดูล่วงหน้า แล้วก็ วันนี้ก็น่าจะห้าห้าร้อยกว่านะครับ
ตอนนี้ห้าร้อยขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
ณตอนนี้ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์
อาจอาจจะถึงหกร้อยครับวันนี้
น น่าจะถึงหกร้อย
ครับห้าถึงหกร้อย
ก็ในในส่วนของโรงพยาบาลนะคะที่ได้รับมอบเลือดของชาวอำเภอหนองสองห้องจากทางทีมงานท่านนายอำเภอไปก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญให้กับชาวตำบลหนองสองห้องแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะ
ครับ
เลือดที่ได้ไปในวันนี้แล้วก็เอาไปใช้ในการรักษาพยาบาล เลือดนี่ไปซื้อไม่ได้นะคะท่านนายอำเภอนะคะได้ได้จากจิตศรัทธาการบริจาคเท่านั้น
ครับ ครับ
ขออนุโมทนาบุญ
ถ้าพี่น้องเรา ต้องการใช้เลือดก็อยากให้ทางโรงพยาบาลเนี่ย
ด้วยความยินดีเลยค่ะ
อำนวยความสะดวกผู้บริจาคโลหิตวันนี้ด้วยนะเก็บเก็บข้อมูลไว้หน่อยนะครับ
ด้วยความยินดี ด้วยความ
ครับ
ครับเพราะ เขาเสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ
ก็ถ้าเป็นผู้บริจาคโลหิตก็เราก็ดูแลเป็นพิเศษ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณทางโรงพยาบาลมากครับ
ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นการให้ข้อมูลจากท่านจารึกเหล่าประเสริฐนะครับ ท่านนายอำเภอหนองสองห้อง แล้วก็พี่สมปองนะครับ ทางศูนย์คลังเลือดกลางนะครับ
ครับเลือดกลางโรงพยาบาล
ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ
ท่านนายอำเภอเพิ่นว่าเพิ่นมาจากสามสิบกว่าครั้งอยากถ่ายรูปกับท่าน
ก็ เมื่อกี้ถ่ายก็ช่องเก้า
ค่ะก็จะได้ไปดู
ฮะ